สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกับช่องพ่อใหญ่หลอดคือเก่าแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะหลกหญ้าอยู่สวนนี่แหละพี่น้อง สวนน้อยๆ แล้วพี่น้อง หลกหญ้าหลกยูออกจากกกบักฮุ่งครับพี่น้อง บักฮุ่งกำลังงามครับ นี่นะครับพี่น้อง ปลูกไว้ ซุมเป็นหน่วยก็มีครับพุ่น กำลังสุกก้นซ้อนแล้วก็มีพุ่นครับ นี่ครับ พุ่นต้นน้อยๆ เองพี่น้อง ปลูกอ้อมไว้นี่นะครับ พุ่นครับ ต้นน้อยๆ หนึ่งได้เอาไม้ค้ำไว้พี่น้อง เกือบตูขี้ดินหน่วยพี่น้องพุ่น พุ่นครับ ได้เอาไม้ค้ำไว้เอา พริกก็อยู่ใต้แล้วพี่น้อง ปลูกพร้อมกันกับแปลงผัก ว่างหน้าหนาวปีว่าหั่นพี่น้อง ครับ นี่อะโวคาโดครับพี่น้อง เอาในกาเอา ติดกำลังสิขึ้นครับ หลกหญ้าออกจาก มีเบี้ยบักนาวพี่น้อง กินตำบักหุ่งเอาพ่อใหญ่หลอด บ่เทถิ่มครับ ออกมาเทไว้นี่แหละ ซุมเศษตำบักหุ่ง บักพริกมันแกงแม่นหมดเลยครับ ก็เกิดครับนี่ บักนาวก็คือจากตำบักหุ่งแล้วครับ ในมัน ในบักนาวก็เกิดขึ้นมา นี่ครับหมู่นี่ พ่อใหญ่หลอดบ่เทถิ่มครับ เอามาเทไว้นำสวนครับ ก็เกิดพี่น้อง คันถี่หลายก็ยับออกพี่น้อง อันนี้ผักแพวกำลังงามครับ แปะได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะพี่น้อง มันซุ่มแปะวาง 5-6 มื้อพี่น้อง กำลังติดคือกัน หลกหญ้าออกให้เรา นี่ครับ มีเวียกก็มาหลกหญ้าต้นผักมีสี่ใบไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาไฮ่มานาเมื่อยก็เข้าไปนอนเล่นเทิงเถียง นี่กกบักเอิกพี่น้อง หนามหลายครับ ใส่ตำบักหุ่งแซ่บเลยพี่น้อง บักเอิก ผู้ลางคนรู้จักบ่บุนี่ครับ ว่าคู่มื้อนี่หาอยากหายากอยู่ ว่าพ่อใหญ่หลอดใส่ตำบักหุ่งเลยมากินมาเทมัน เราก็เกิดอยู่จั่งซี้แหละครับนี่ ก็ใส่ปุ๋ยเอา นี่ครับ มีอยู่ซุหม่อง ผักแป้นพี่น้อง ปลูกไว้หน้า ตกหญ้าออกให้พี่น้อง นี่บักเขือ พ่อใหญ่หลอดแปะ สองอาทิตย์ 2 อาทิตย์พี่น้อง กำลังติดกำลังงามครับ นี่ครับ ปุ๋ยมาใส่ พอได้เก็บกินลงเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง กับป่นกับแจ่วไป ผักแพวก็ขยายออกนำ นี่แหละครับ นี่ ตกแล้งพ่อใหญ่หลอดก็เสียหญ้าออกนี่ กองฟืนนี่ ที่เหน็บไปเบิดผักแพว ตกหน้าหนาวมานี่แหละ เข้าขึ้นเล้าแล้วพี่น้อง นะครับ มีเวียกมีงานพาพี่น้องมาลกหญ้า ต้นผักมีสี่ใบอะครับ เอาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนี่แหละครับพี่น้อง ครับ แค่นี้แหละครับพี่น้อง มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ สู้ๆ ไปเฮ็ดไปมือๆ ไปซะละครับ เห็นบ่มา คิดฮอดพี่ฮอดน้อง คิดฮอดเพื่อนฝูง ครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ